เมื่อวานนี้เราได้ชมการแข่งขันระหว่างแชมป์หนิงหญิงสาวหัวใจแกร่งปะทะกับพี่พรพ่อค้าขายเสื้อผ้าซึ่งหนิงก็ไม่หวั่นสามารถเอาชนะมาได้คว้าตำแหน่งแชมป์สมัยที่สี่มาครองสำเร็จ และเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้หนิงต้องมาเจอกับเกษตรกรวัยเกษียณขอมาสู้คว้าทุนขยายโรงเพาะผัก
อาชีพปัจจุบันนี้ทำเกษตรปลูกผักเคลนะคะ ตอนแรกก็ปลูกผิดๆถูกๆ พอเราได้ปลูกบ่อยๆ ก็โอเคค่ะ ปลูกได้ค่ะ ไอ้ลูกๆก็ไม่อยากให้ทำนะคะ เพราะว่าเราอะอายุเยอะแล้ว เราถามว่าทำไมเราอยากทำ พอเราทำแล้วเรามีความสุขอะค่ะ
ทำไมถึงเน้นผักแคล
ผักแคลมีประโยชน์แล้วก็ขายได้ เราก็ทานได้ด้วยค่ะ
อ๋อกินสดได้ไหม
ได้ค่ะ ทำได้หลายอย่าง
ผัดได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ชุบแป้งทอด ทำสลัดก็ได้ ทำแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ ปั่นก็ได้ค่ะ น้ำปั่นก็อร่อย
อ๋อ
เป้าหมายที่มารายการอยากได้ทุนไปทำโรงผักเพิ่มอะค่ะ อยากจะทำโรงต่อไปอีกสักโรงสองโรง เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มต่อไปในอนาคตข้างหน้า ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้อง